สายกีตาร์ทิ่มหนูแน่
คิดถึงครับธนภัทรนะ แกเล่นลิเกได้เมื่อไหร่นะ จะเล่นลิเกได้โน่คิดว่าเลยนะ ประมาณปีหน้า
จริงปะเนี่ย
อ่ะ อันเนี้ยที่คิดเลยนะปีหน้า
จริงเหรอ
ใช่ ปีนี้ไม่ได้เล่นหรอก
จริงเหรอ
ถ้าหากว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันนะเขาไม่มีทางเปิดให้เล่นแน่นอน เพราะว่า มันยาก แล้วตอนนี้มันเหมือนเอาไม่อยู่แล้วด้วย เฟสเขาบอกว่าเฟส3กำลังจะมาแล้ว ถามกันมาได้นะครับ คิดถึงนะครับคุณจอยครับ
คิดถึงค่ะ
นอกจากแบบว่าเขาบอกว่าต้องฉีดวัคซีนกันเกือบกันก่อนอ่ะนี่ของเรายังฉีดกันไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์เลยในประเทศไทย ครับพี่นาครับ ตอนนี้เวลาเช้า
อ๋อขอบคุณมากๆเลยค่ะดูย้อนหลังเนาะ
ครับเดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่นาครับ
ป้าแตงคิดถึงจูมเบย ตอนนี้ทำขนมนะหน้าลอกหมดเลยอะ เซ็งมากเลย
สวัสดีครับคุณอิฟอิฟอิฟ
พี่อีฟ รอก่อนรอก่อนยังมากันไม่เยอะ
ถามมาถามคำถามอะไรกันมาก่อนก็ได้
มาพูดคุยกันเล่นๆก่อน
ใช่ตอนนี้ก็กลัวกันเหมือนกันเพราะว่าข่าว
ก็กลัวหนูก็กลัว
มาว่าบางทีก็เสียชีวิตบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าเพราะว่า เห็นแม่บอกว่า คือฉีดอะ ถ้าเกิดว่ามันแพ้ก็คือตายเลยแต่ว่าถ้าเกิดติดอะมันยังมีโอกาสรักษาหายถ้าไม่ลงปอดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
แต่ว่าโน่ว่า
เป็นโควิดยังหายอ่ะ
แต่ว่าโน่ก็จองไว้แล้วล่ะ จองไว้เพราะว่า มันต้องฉีดเวลาทำตอนทำงานอ่ะเขา เรียกว่าเขาลงมาว่า อยากให้ฉีดทุกคนเวลาถ่ายหนังถ่ายละคร
น้องคุยน้องโน่มากๆดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะขอให้คุณพระคุ้มครองเช่นกันนะคะ
ครับ มีละครเรื่องอะไรบ้างล่ะครับ ตอนนี้เรื่องคุ้มเสน่หา fitting วันที่1นี้ ฮะแล้วก็เรื่องหนึ่งชื่อเจ้าหญิงหลงยุค fitting วันที่7แล้วก็ พยัคฆ์ลิเกช่อง7ตอนนี้กำลัง เอาชื่อเสนอผู้ใหญ่ในช่องอยู่ครับถ้าเกิด confirm เราก็จะได้อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ เริ่มจะถ่ายแล้วกรกฎาเนี้ยเริ่มจะถ่ายแล้ว เรื่องคุ้มเสน่หาช่อง7นะฮะ ไว้เจอ
ค่ะพี่เพน
กุมภาครับผมแม่ ดูแลสุขภาพนะแม่นะ
มาพูดคุยกันนะคะพี่โน่ร้องเพลงเล่นๆไปก่อนไหม
ต้องเป็นพวกแบบ ร้องเพลงเล่นๆนะแล้วหนูคุยกันนะ
อืม อืม
ร้องเบาๆไป เพลงล็อกดีกว่าเป็นเพลง ป๊อปล็อก พูดคุยกับ แม่ๆไปก่อน
ขนมนางเอกหมดยังคะ ล็อตแรกกำลังผลิตอยู่ค่ะแต่ว่าปิดรับไปแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มัน400กว่าแล้วแล้วหนูทำเองหนูไม่ได้ไปรับนะคะก็เลยมันก็เลยใช้เวลาหน่อยตอนนี้ก็คือตอนแรกคาดว่าจะส่งอ่ะภายในอาทิตย์นี้แต่ตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นภายในอาทิตย์หน้าแล้วนะคะเพราะว่ามันทำไม่ทันนะคะ
อืม
เดี๋ยว รอบสองจะเป็นขนมอย่างอื่นนะคะยังไงรอติดตามนะคะแม่ มาฟังเพลงพี่โน่ ไปพลางๆก่อนรอคนเข้ามา ด้วยความที่มันเวลานี้ด้วยแหละก็เลยแบบ ยังไม่ถึงบ้านกันนะเนาะเข้าใจเลยอะมาเร็วไปมั้ง อะไรอ่ะ
มี plan แป๊บนึงนะครับ ลิเกออนไลน์ก็ยากอยู่พี่ดาว เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเรามาแสดงหลายๆคน มันก็จะเกิดเหตุการณ์รวมตัวเยอะแล้วก็ไม่ให้ไอ้นี่กับสังคม มันก็ยังยากอะครับเราก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย มันเริ่มกระจายเยอะมากแล้วอะ คนติดตลาดไทยเยอะเลยใช่ไหมครับใช่ตอนแรกอะโน่ไปซื้อของที่ตลาดไทยนะ
ไปมอไหน
ไปมานานแล้วตอนนี้ไปซื้อตลาด นครหลวงแทนละ มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟังหนูพูดแบบคำพูดนับร้อยพัน
แม่พักงานทั้งหมดอยู่บ้านอยู่ครับกี่โมง
ที่ต้องการเอื้อเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
<laughs>
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ฟังเพลงไปพลางๆก่อนนะ
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวมีเธอที่
รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี
สู้นะ ขอบคุณค่ะ
้ No เธอ
อู้สุพรรณน่ากลัวมากเลยเนาะ
และฉั น
น้องฝัน
ใช่
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีตรงนี้ No มากกว่านั้น มีกันและกันมาแค่ไหน
ทำอะไรกันอยู่
มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
ค่ะ
ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวก็ไม่กลัวมีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
พี่ขวดแกเอานี่มาให้
นี่เหรอ
อ่า
น่ารักจริง ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ทักทายกันมานะครับสวัสดีครับ
พี่ทัศน์สวัสดีค่ะ
พี่ทัศน์ สวั สดีครับพี่ทัศน์ครับ
อยากกินคุกกี้ลูกสาวอ่ะ
อืม อ๋อ รอรอพ่อรอ
ออเดอร์ทำไม่หยุดเลย
โอ้โห
อ่า
อืม สวัสดีน้องฝัน สุพรรณนะครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
มีอะไรจะถามมีอะไรจะพูดคุยกับพวกเรานะถามมาเลยนะครับ
<laughs> มีอะไรจะพูดกับพวกเรานะคะเราไม่เจอกันนานแล้ว เพราะว่าจะเจอกันอีกทีก็คงหลังที่หนูแข่งแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าอาทิตย์ไหน วันนี้เรามีโอกาสได้มาพบเจอกันก็พูดคุยกันได้นะคะ
สวัสดีพี่หมวย ขายหอยขายหอย
สวัสดีนะคะป้าแดงนะคะ ทุกคนดูเขิน
<laughs>
เขินอะไรวะ
ไม่ได้เจอกันนานว่าเขินๆวะ ไม่ได้เรานะทุกคนนะทุกคน
น่าจะ ไม่กล้าพิมพ์หรอ พิมพ์มาเลยค่ะอยากพิมพ์อะไรพิมพ์มาเลยค่ะ
<laughs>
เราก็อยากคุยกับทุกคนด้วยนะเพราะว่าไม่รู้ว่า จะมาไลฟ์สดอีกวันไหนนะคะ งั้นวันนี้อยู่นานๆได้ไหม นานๆเนาะ
หยุดงานไง
เป็นกำลังใจให้หนูปุยไมค์ทองคำนะลูกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ หมายถึงแม่แม่ไม่กล้าพิมพ์
<laughs>
มาสดร้องเพลงบ่อยๆนะน้องโน่น้องปุยขอบคุณค่ะ ถ้ามีโอกาส
นี่จริงๆถ้าเกิดว่าแบบน้องอยู่ใกล้ๆนะ ไลฟ์บ่อยได้อะแต่ว่าน้องอยู่ไกลไง เดินทางตอนนี้ก็ มันลำบากนะครับ
มันลำบากนะเพราะหนูก็มาจากลพบุรีนะคะมาเป็นชั่วโมงนะคะหนูขับมา
ฮะ
ที่เนี่ยเราไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ
ใช่ มีอะไรจะถามกันครับ อ๋อเพิ่งถึงบ้านเหรอครับ
อ๋อเพิ่งถึงบ้านค่ะพี่เอ๋ ค่ะพี่สาว
คิดถึงนะครับพี่
เจอกัน
คิดถึงมาก
พี่ฟ้า <laughs> นานๆมาเนาะ
ๆใช่ พา
ทำขนมยังจ้าหนูปุยรอสับปะรดอยู่ค่ะ ตอนสับปะรดอยู่สับปะรดเขาส่งมาจาก ส่งมาไกลเลยอ่ะ
อ๋อมันต้องผสมกับสับปะรดเหรอ อ๋อแบบมันมีหลายรสเหรออ๋ออ๋ออ๋อแล้วเข้าใจคุกกี้เนี่ย
ข้างในมันมีสับปะรด ไม่ได้ขายหอยอย่างเดียวนะจ๊ะข้างในมันมีสับปะรดจ้ะ
อ๋อ โอเคมันเป็นคุกกี้สับปะรด
ใช่
เออเออน่าสนใจว่ะ ขอพี่ ลองเต้นโอ้โหพี่ตันขออะไรที่มันยากเกินไปอันเนี้ย
เออหนูทำไม่ได้
<laughs> ได้หนูกิ้งได้ นั่นกิ้งเงี้ยเดี๋ยวพี่แบบว่า
น่าเกลียดมากน่าเกลียดน่าเกลียด วันนี้อยู่นานๆแล้วกันก็คงจะไม่ได้ไอ้นี่หรอก
นานมากนะเพราะว่าน้องก็ต้องกลับอีก
หนูก็กลับบ้านหนูกลับลพบุรีนะคะ
ใช่ แล้วดึกมากอันตราย
วันนี้ก็เลยมาเร็วเพราะว่าปรึกษาพี่ตันว่ามากี่โมงดีอะไรอย่างนี้พี่ตันก็เลยเสนอว่า5 โมงแล้วกันอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อืม
จะได้ไม่ต้องกลับดึกด้วยนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสเราก็จะมาหา ประจำเดี๋ยวอีกทีนึงก็คงจะหลังที่หนูแข่งเพราะว่าตอนนี้เบื้องต้นก็คือหนูจะต้องแข่งวันที่1
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่รู้จะเลื่อนอีกไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
นี่คือพี่ต้อง อ่านบทแบบเยอะมากตอนเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยววันที่26ไปเวิร์กช็อป ไปเจอผู้กำกับผู้จัดแล้วก็พวกศิลปินทุกคนไงเขาต้องแบบละลายพฤติกรรมกัน
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนูสองคนด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างที่ตรงกันก็จะมาหาทุกคนไม่ลืมไม่ลืมแน่นอนคิดถึงนะ
ครับ อยากเล่นลิเกมากเลย